สวัสดีค่ะดูเลยทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ แล้วนี้นะคะพยมก็จะชวนเพื่อนมารู้จักกับเจ้ากล่อง Yu-Gi-Oh! Deck Build Pack Phantom Revengers กันนั่นเองค่ะ เย้ สำหรับกล่อง Deck Build Pack นะคะ ก็จะเป็นกล่องที่รวบรวมทีมการ์ดใหม่ทั้งหมด 3 ทีมค่ะ เรียกง่ายๆว่าถ้าเพื่อนท่านไหนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้นเล่น แต่ว่าอยากหา deck เล่นสักหนึ่ง deck แต่ก็กลัวว่าเฮ้ย deck นี้จะดีไหมหรือว่า deck ไหนดีกว่ากันอะไรอย่างนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่ากล่องนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยมีทีม deck ใหม่ให้เลือกจนถึง 3 ทีมเลยนะคะ ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพยงพามาให้รู้จักกันทีละใบเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเปิดกล่องกันนะคะพยงก็ต้องขอบคุณร้าน Modern Card มากๆเลยนะคะสำหรับการสนับสนุนช่อง Payomstyle ในการส่งเจ้ากล่องนี้มาให้พยมรีวิวถึงที่บ้านเลยค่ะ ร้าน Modern Card เองเนี่ยก็เป็นร้านตัวแทนจำหน่ายการ์ด Yu-Gi-Oh ที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ของประเทศไทยเลยค่ะ ไว้ใจได้เลยค่ะว่าการ์ดที่มาจากร้าน Modern Card ทุกใบนะคะ เป็นของแท้นำเข้ามาอย่างถูกต้องตามลิขสิทธิ์ค่ะ สามารถใช้จัด deck เพื่อเข้าแข่งงานแข่งขัน Yu-Gi-Oh ของประเทศไทยได้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่พยมจะให้ดูมากเลยค่ะ อันนี้นะคะคือมกของเขานั่นเองค่ะ นี่ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนะคะ บริษัทคิดแอนคิดนั่นเองค่ะ ประเทศไทยเนาะนี่ สวยงามเลย นั่นแหละค่ะ ก็พยมนะคะ อยากจะให้เพื่อนทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาสนับสนุนการ์ดที่มาจากร้านตัวแทนจำหน่ายกันเยอะๆค่ะ เพื่อผลักดันให้วงการ Yu-Gi-Oh ประเทศไทยของเรานะคะ ได้มีงานแข่งดีๆ มีสินค้าใหม่ๆนำเข้ามาจัดจำหน่ายกันอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านเพื่อนท่านไหนที่สะดวกนะคะ ก็อยากจะให้แวะกันมาที่ร้าน Modern Card ค่ะ ซึ่งร้านนะคะก็จะตั้งที่สะพานเหล็กตึกออยวันชั้น 4 นั่นเองค่ะ ก็สามารถมาทางรถไฟฟ้าสถานีสามยอดได้เลย หรือว่าท่านเพื่อนไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะ ทางร้านเองเนี่ยก็มีบริการสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์เช่นกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกวิธีการสั่งซื้อการ์ดจากร้าน Modern Card กันได้ตามสะดวกเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะพยมก็ต้องขอฝากร้าน Modern Card ให้เป็นร้านในดวงใจของเพื่อนด้วยนะคะ คิดถึงการ์ด Yu-Gi-Oh คิดถึงร้าน Modern Card กันนะคะ หน้าซองก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะมันเป็นธรรมเนียมเวลาเปิดซองของพยมนะคะ เวลาพยมเปิดซองเนี่ยชอบเปิดจากข้างหลัง เพราะเวลาดูจากข้างหน้าเนี่ยเหมือนไม่แกะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันแกะแล้วนั่นเองค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าไม่ได้พูดประโยคนี้นี่ไม่สามารถเปิดซองได้นะคะ บอกเลยค่ะว่ากล่องนี้เนี่ยของดีของเด็ดเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้ง3ทีมเนี่ยมีเอกลักษณ์เด่นมากกันเดี๋ยวเรามารู้จักกันทีละใบเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ใบนี้ใบแรกของเรานะคะ ทีมใหม่ของเราค่ะ ใบนี้นะคะ ชื่อทีมว่า เฮคาทอนเครุนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะเป็นทีมธาตุแสงมืดเผ่า Illusion น้องใหม่ของเราค่ะ ซึ่งทีมนี้นะคะเขาก็จะเป็นสายที่ชอบเล่นไม้เล่นมือค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปโชว์การ์ดให้อีกฝั่งดูบ้าง เดี๋ยวถ้าเราเห็นอีกฝั่งนำการ์ดขึ้นมือก็จะได้เอฟเฟกต์บ้าง เดี๋ยวเราขุด top 3 ใบจาก deck ได้อะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ ก็สำหรับการ์ดใบนี้นะคะเฮคาทอนเครุไกกัสนะคะ ก็เวลาที่เขาเนี่ยเห็นอีกฝั่งนำการ์ดขึ้นมือที่นอกเหนือจากช่วง draw phase อย่างเงี้ย ใบนี้ได้ special ตัวเองจากมือเลยค่ะ ยังอยู่กับทีมเดิมนะคะ ใบนี้ค่ะ เขาชื่อว่า อิบุโตะอารุ เฮกาโทเครุนั่นเอง <laughs> คือไม่ใช่อะไรพยมสังเกตในมือเขาโยเยี่ยมมากเลยนะ โอ้โห อันนี้สงสัยแฟนคลับเยอะอยากจับมือ ใบนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ด negate effect มอนอย่างเดียวนะคะ effect monster เท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ ใบนี้นะคะ เกนวาคุโนะมานาโกะนั่นเองค่ะ ใบนี้เป็นของ reprint ค่ะ ก็จะเป็นของเสริมสำหรับทีม deck Illusion และก็เผ่าจอมเวทนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ เป็นของใหม่ของเราอีกหนึ่งทีมนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นทีมที่ชื่อว่า Enneacraft นั่นเองค่ะ ทีมนี้นะคะ เขาเอาใจคนรักเครื่องจักรหัวใจชอบ flip แล้วก็ชอบ pendulum ด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้นี่คือเรียกได้ว่าแบบ 2 in 1 3 in 1 กันในแบบทีมเดียวกันเลยนะคะ นั่นแหละค่ะสำหรับการ์ดใบนี้นะคะ โห ต้องบอกว่าชื่อเขาอ่านยากมาก <laughs> ใบนี้นี่ Enneacraft โทโรมาริยา โอเค นั่นแหละประมาณนั้น ก็สำหรับการ์ดใบนี้นะคะ เขามีการวางเคาน์เตอร์ มีจ่าย life 900 เลือกมอน Enneacraft มาขึ้นมือได้เลย ก็อันนี้ถือว่าเป็นใบที่เก่งนะคะ โอเค การ์ดฟอยล์ใบแรกของเรามาถึงไวมากเลยค่ะ ใบนี้นะคะก็ยังอยู่กับ เฮกาโทนเครูนั่นเองค่ะ ก็ ถ้าพยมเดาๆนะอันเนี้ยน่าจะเป็นใบเก่งนะ เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยก็สามารถหามอนทีมตัวเองได้ คือการ์ดอะไรก็ตามอะค่ะที่มันสามารถหาของทีมตัวเองได้อะคือมันเท่ากับเก่งจริง ยิ่งถ้าการเสีย cost อะในการใช้การ์ดอะเนาะ บางทีมันเป็นการทิ้งการ์ดลงหลุมอะไรเงี้ย โอ้โห คือบาง deck นี่คือแบบสบายเลยอะคือแบบโดดหลุมขึ้นลงขึ้นลงกันสนุกเลย ซึ่งอันนี้นะคะก็จะน่าจะเป็นการ์ดที่ทีมนี้เขาน่าจะใส่กันเนาะ ดูเป็นการ์ดที่ดีค่ะ นี่สวยงามมากเลย แต่ชื่อทีมอ่านยากไปนิดนึงนะคะ <laughs> ขอ complain โอเคค่ะอันนี้ใบถัดมานะคะชื่อยังอ่านยากอยู่เหมือนเดิมนะคะ เฮกาโทนเครุอาบุริอาสึโอเคพยมรู้สึกว่าใบนี้มันแอบโกงนะเนี่ย ใบนี้นี่เป็นการสุ่มหยิบการ์ดจากมืออีกฝั่ง ถ้าสมมติว่าเป็น monster ก็ให้ลงมาที่สนามได้เลย แต่ไม่ได้มาถึงสนามของอีกฝั่งนะคะ มาถึงสนามของเราเนี่ยแหละค่ะ ใบถัดไปนะคะเอนีอาคราฟอา โพโรโตโอรุเกียนั่นเองค่ะ ก็ใบนี้เนี่ยน่าจะเป็นใบเก่งอีกหนึ่งใบนะคะ เพราะว่าเวลาเขาเห็นอีกฝั่งนำการ์ดขึ้นมือเนี่ย ใบนี้สามารถหาการ์ดเอเนียคราฟจาก deck มาขึ้นมือได้เลยค่ะ ยังอยู่กับทีมนี้นะคะเอเนียคราฟเอนาโต โอคุนเรียนะคะอันนี้ก็จะคล้ายๆเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าเปลี่ยนจากเวลาเห็นการ์ดขึ้นมือของอีกฝั่งเนี่ย เป็นเวลาที่ฝั่งใช้เอฟเฟกต์การ์ดจากสุสานหรือว่า banish zone แทนเนาะ เราก็จะสามารถหาการ์ดเอเนียคราฟขึ้นมือได้ประมาณนั้นค่ะ เจอกันจนได้นะคะกับทีมสุดท้ายของเรานั่นเองค่ะ ชื่อว่าทีมคิลเลอร์จูนค่ะก้อนนี้เขาจะเป็นสายเอาใจชาวร็อกหัวใจ tuner กันนั่นเองค่ะ คือทั้งทีมเขาเนี่ยเขาก็จะเป็น tuner กันทั้งทุกใบเลยนะและพอเราพูดถึง tuner เนี่ยมันก็จะต้องคู่กับการ synchro อยู่แล้ว ซึ่งการ synchro ของทีมทั่วๆไปเนี่ยก็คือ monster tuner 1ตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner กี่ตัวก็แล้วแต่ตามที่ monster ใบนั้นระบุเนาะเพื่อทำการ synchro แต่ว่าทีมนี้เนี่ยเขาจะเอา tuner มารวมกับ tuner ได้เลย คือไม่ต้องการมอนที่ไม่ใช่ tuner เนาะเอา tuner tuner รวมกันได้เลยจ้า ก็อย่างน้องคนนี้นะคะ ชื่อว่าคิลเลอร์จูนรีมิกซ์นั่นเองค่ะ น้องเนี่ยก็จะล็อกวัตถุดิบมอนหนึ่งตัว คู่กับมอน tuner แต่มอนที่น้องเขาล็อกเนี่ยมันจะเป็นมอน tuner เหมือนกันนั่นแหละเนาะ tuner เจอ tuner เป็น synchro ก็นะคะ <laughs> อารมณ์จะเหมือนลบเจอลบเป็นบวกเนาะ โอเคค่ะไดโอนเมียชิทาโอนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นของ reprint นะคะ เอาไปเล่นคู่กับเผ่าอิลูชันเนาะก็คือเอาไปใส่กับเฮกาโทนคิรุได้เลยค่ะ ใบนี้นะคะคือโอโตริโมโนะนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นกับดักสามัญใบหนึ่งที่เก่งมากเลยค่ะ สามารถโดมอนอีกฝั่งได้ ถ้าจะเอามาตีหรือใช้เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยมันใช้ไม่ได้เนาะ แต่ว่ายังสามารถเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนแบบต่างๆได้อยู่นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะคิลเลอร์จูน Track Maker ค่ะ ก็ใบนี้เก่งนะคะ ลงสนามแล้วสามารถหาการ์ดคิลเลอร์จูนจาก deck ขึ้นมือได้เลยค่ะ โอ้ใบนี้สวยจังเลยค่ะอุราคาเซโนเซเรค่ะ ใบนี้น่ารักนะเนี่ยก็ไม่เห็นนานแล้วสำหรับการ์ดใบนี้เนาะอันนี้เป็นการ์ด reprint ค่ะ ก็จะเป็นของ support ทีม deck หรือว่าการ์ดที่เป็น flip monster ประมาณนั้นค่ะ ก็อันนี้เอามาใส่เล่นกับเอเนียคราฟได้เลยค่ะ คิลเลอร์จูนลาเนสวอร์นั่นเองค่ะ ใบนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับใบที่ Copy Effect มอนคิลเลอร์จูนในสุสานใช่ปะพิมเข้าใจแบบนั้นนะ คือมันจะก๊อปแค่เฉพาะเอฟเฟกที่ มอนคิลเลอร์จูนใบนั้นอะเวลามันตกสุสานเป็นวัตถุดิบของมอน synchro อะไรเงี้ย คือการ์ดทีมเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกประมาณว่าถ้าสมมติว่า monster ใบนั้นถูกตกสุสานด้วยการเป็นวัตถุดิบ synchro มันจะได้เอฟเฟกต์1 2 3 4อะไรประมาณนั้นเนาะคิดว่าใบนี้น่าจะ Copy Effect ตรงนั้น น่ารักมาเลยค่ะ ใบนี้นะคะยาชิกิวาราชินั่นเองค่ะ น้องวาราชิ hand trap สำหรับผู้ชื่นชอบการมุดหลุมนั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะเอเนียคราฟาเดฟเทโรอาราโซเนียนั่นเองค่ะ <laughs> เชื่อนยากมากเลยอะใบนี้นะคะเวลาเขาเห็นอีกฝั่งเนี่ยเพิ่มการ์ดจาก deck ขึ้นมือเนาะเราก็จะสามารถนำการ์ดเอเนียคราฟจาก deck มาขึ้นมือได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองค่ะไม่ให้อีกฝั่งได้คนเดียวนะเราต้องได้ด้วย ใบนี้นะคะคือเอเทนชาคุชินั่นเองค่ะ อันนี้นี่โหแก๊งโดดร่ม PUBG ปะเนี่ย <laughs> ก็อันนี้เนี่ยมันมีไว้จั่วการ์ดเนาะที่เขาเรียกว่าไงดีเวลาที่มีการอัญเชิญ monster แบบพิเศษหนึ่งตัวมาที่สนามเรา แต่ว่ามันบังคับเนาะว่าถ้าใช้เอฟเฟกต์เนี่ยคือต้อง special มอนแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเนาะ โอเคค่ะ ฟลอยอีกหนึ่งใบนะคะ ส่งตรงจากทีมเอเนียคราฟนั่นเองค่ะใบนี้นะคะเอเนียคราฟลิลิสนั่นเองค่ะ ก็ใบนี้ดีเลยนะ คือใช้ปุ๊บแปะมอนเอเนียคราฟไปที่ช่อง Pendulum ได้เลย แล้วก็ แถมใบนี้เองอ่ะเขายัง banish ตัวเองจากสุสานอ่ะ เพื่อเก็บการ์ดเอเนียคราฟจากใน extra มาที่มือได้ด้วยเนาะ ใบนี้พี่ยมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าใส่ของทีมนี่นะ มันเป็นเอฟเฟกต์ที่ดูเก่งเลย ชินคีโนสโบค่ะ อันนี้เป็นเซตไฮ flip นะคะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยจะมีหลากหลายเอฟเฟกต์ให้เลือกกันค่ะ ก็แล้วแต่เลือกเนาะว่าจะใช้การเอฟเฟกต์จั่วการ์ดจะทำลายมอนจะเด้งเวทกับดักขึ้นมืออะไรเงี้ยก็เลือกได้ตามใจเลยค่ะ โอเคค่ะ Killer June Playlist ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบที่เลือก monster จากในสนามหรือว่าสุสาน แล้วก็จะเลือกได้ว่าจะนำมอนใบนั้นเนี่ยกลับขึ้นมือหรือว่า Copy Effect ของมอนตัวนั้นค่ะ เทพสถิตธรณีเนาะ จิบาคุชินสโตรสวิปะโอเค นั่นแหละ ก็ใบนี้เนี่ยพี่ยมคิดว่าเขาน่าจะเอาไว้เล่นกับพวก Killer June แหละ เผื่อแบบเอาไว้ช่วยหา tuner อะไรประมาณนี้เนาะ ช่วยเพิ่ม tuner ไวๆ Enneacraft Reverse ค่ะ ใบนี้ค่อนข้างทำได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นแบบจั่วการ์ดก็ได้ หรือว่าสเปรย์มอน Enneacraft จาก deck มาที่สนามแบบคว่ำได้ หรือว่าจะเลือก มอนคว่ำให้หงายหน้าขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันค่ะ ใบนี้นะคะมโฮเซนคิดารุมะคารุมะนั่นเองค่ะ ใบนี้จะเป็นใบจับมอนบนสนามทุกตัวให้คว่ำนั่นเองค่ะ ก็เอาไว้เล่นกับ Enneacraft นั่นแหละเนาะของเสริมSynchro Overtake ค่ะ นี่เป็นของ reprint นะคะ ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยก็เป็นการ์ดเป็นใบที่ดีเลยสำหรับการ์ดเขาเรียกว่าการ์ดมอน Synchro ที่ระบุชื่อมอนสำหรับเป็นวัตถุดิบนะ เพราะว่ามันเอาไว้สเปรย์มอนที่ถูกระบุเป็นวัตถุดิบในการ์ด Synchro ใบนั้นๆได้ค่ะ คือจริงๆแล้วมันไม่ต้องเล่นกับ Killer June อย่างเดียวก็ได้เนาะ มันสามารถเอาไปเล่นกับ deck ที่ extra มีการ์ด Synchro ที่ Synchro ตัวนั้นมีการระบุชื่อวัตถุดิบของ monster ก็ได้ค่ะ อันไหนก็ได้เลย โอเค ฟอยล์ใบถัดไปนะคะ อุ้ยการ์ดฟอยล์ใบนี้สวยจังเลยอ่ะ art ใบนี้สวยเนาะเนี่ย ดูแบบเป็นมีดวงตาเกาะกรงเหล็กไว้สวยอ่ะ การ์ดใบนี้นะคะ Killer June Synchro นั่นเองค่ะ โอ้ เอ้ยชอบอะการ์ดใบนี้เนี่ยเขาเป็นเวทความเร็วด้วยนะ แล้วที่สำคัญเลยนะการ์ดใบนี้ใช้ได้ turn ละ2ใบนะ คืออย่างนี้ตามปกติในโลกของ Yu-Gi-Oh! เนี่ยการ์ดส่วนใหญ่อะเวลาเขาระบุในเอฟเฟกต์อะเขามักจะระบุว่าการ์ดชื่อนี้ใช้ได้ turn ละ1ครั้ง หรือไม่ก็จะไม่ระบุอะไรเลย แต่ใบนี้ระบุเป็นการ์ดชิ้นนี้ใช้ได้2ใบเนาะ ซึ่ง สำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างเก่งเหมือนกันค่ะ ก็คือใบนี้เนี่ยสามารถหา การ์ดคิลเลอร์จูนได้ แล้วก็สามารถ special มอน synchro tuner ได้ด้วย พยมคิดว่าการ์ดใบเนี้ยน่าจะเป็นการ์ดที่ น่าใส่3ใบในทีมนี้เนาะ เพราะว่าดูจากเอฟเฟกต์แล้วมันค่อนข้างเก่งมากเลย แต่ art สวยด้วย Enneacraft Arctel ค่ะ ก็ใบนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนใบกันตายให้กับเพื่อนจากเอฟเฟกต์การ์ดของอีกฝั่งเนาะ แล้วก็ถ้าอีกฝั่งเนี่ยมีมอนที่ตกไปที่สุสานปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะตกจากมือตกจากสนามหรือจาก deck ไปที่สุสานแล้วก็แล้วแต่เนาะ อีกฝั่งโดนยิง 900 ต่อการ์ด1ใบทันทีค่ะ คือถ้าสมมติอีกฝั่งเนี่ยเล่นหลุมเยอะๆก็นั่นแหละค่ะ ทีละ 900 900 ไปเรื่อยๆ ใบนี้นะคะ จุกจอยคิลเลอร์จูนนั่นเองค่ะ ก็นี้เป็นเวท field ของทีมนี้นะคะ ค่อนข้างเก่งอยู่ค่ะ ทำได้หลายอย่างค่ะ โอเคค่ะ ใบนี้นะคะฟูรุรุซิงครอนนั่นเองค่ะ ก็เป็นการ์ดให้หนึ่งใบที่ดีมากๆสำหรับทีม deck synchro นั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลาเขาโดนใช้เป็นวัตถุดิบในการ synchro เนี่ย สามารถช่วย special มอนเพิ่มได้นั่นเองค่ะ ใบนี้เก่งมากเลยนะคะ โอเค ได้ฟรอยหนึ่งใบ อุ้ยตายแล้วได้คิลเลอร์จูนอีกแล้ว โอเคค่ะ ใบนี้นะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ มันมีความแบบ art มันดูเท่มากเลยอ่ะ อุ้ยตายแล้วชอบใบนี้จังเลยอ่ะ ใบนี้เนี่ยเอาไว้ synchro ตอน turn อีกฝั่งได้ด้วยนะ แล้วก็ยังสามารถ banish extra ของอีกฝั่งแบบคว่ำหน้าได้หนึ่งใบด้วย ซึ่งจริงๆนะ การ banish การ์ดแบบคว่ำอ่ะ คือเป็นอะไรที่เก่งมากนะ เพราะว่าแปลว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยต่อให้มันมีเอฟเฟกต์ในการแบบใช้จากโซน banish ก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าการ์ดมันคว่ำหน้ามันก็เท่านั้น มันใช้อะไรต่อไม่ได้ <laughs> การคว่ำหน้านี่ถือว่าเป็นอะไรที่เก่งมากค่ะ เฮกาทอนเครุกอดดูสนั่นเองค่ะ ก็ใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่เลือกมอนในสุสานของอีกฝั่งเนี่ยเอามา special ที่สนามของตัวเองได้ ก็ใบนี้ถือว่าเก่งอยู่เหมือนกันนะคะ ใบนี้นะคะ จริงๆ <laughs> art แอบเหมือนใบตะกี้ที่เราเคยเปิดได้เนาะ แต่อันนี้มันไม่เหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ ใบนี้นะคะ ยาโดเอาเฮคาทอนเครูนั่นเองค่ะ ก็อันนี้เนี่ยทีมนี้เขาค่อนข้าง เขาเรียกว่าทำแยกเนาะ มันค่อนข้างแปลกดี คือมันถึงก่อนนั้นเนี่ยเราก็จะเจอการ์ดที่เป็นการ์ด negate แต่ว่าเป็นแค่ negate เฉพาะ monster อย่างเดียวเนาะ ส่วนการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่ negate เฉพาะตัวเวทกับดักเหมือนกันค่ะ ก็ใบหนึ่ง negate monster effect แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะ negate เวทกับดักประมาณนั้น โอเคค่ะ โอ้โห มาถึงเจอกันอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งใบนั่นเองค่ะ เอ๊ะ อันนี้ใช่ใบนี้ปะที่เราเปิดได้ตะกี้ปะ <laughs> นั่นแหละค่ะ โอเคนะคะ ฟลอยของเราค่ะ นำเข้ามาจากทีมเฮกาทอนเครุนะคะ ใบนี้ชื่อว่า EPL นั่นเองค่ะ คือถ้าดูจากเอฟเฟกต์เนี่ย คิดว่าใบเนี้ยเป็นใบที่เก่งนะ แล้วก็น่าจะต้องใส่3ด้วย คือใบเนี้ยมันเอาไว้ special มอน เฮกาทอนเครุใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองค่ะ จากใน deck มาที่สนามได้ คือพยายามมองว่าเอฟเฟกต์พวกเนี้ยมันเก่งนะ เพราะว่าการที่เลือกอะไรก็ได้มา special ที่สนามเนี่ย มันคือแบบเป็นอะไรที่โกงมาก คือแปลว่าใน deck ของเราอ่ะ มันจะเลือกอะไรออกมาก็ได้ไง <laughs> นั่นแหละ ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโหมือเยอะมากเท่มากเลยค่ะ สงสัยแฟนคลับรอจับมือเยอะ ใบนี้เก่งค่ะเฮคาทอนเครุทารุทารอสนั่นเองค่ะ ก็ใบนี้เนี่ยสามารถเลือกได้2เอฟเฟกต์นะคะ ก็คือจะเด้งการ์ดเวทกับดักของอีกฝั่งขึ้นมือ หรือจะฟิวชั่นมอนก็ได้ค่ะ เราสามารถเลือกได้เลยเนาะ ใบนี้นะคะ number 11 Big Eye นั่นเองค่ะ เป็น reprint ยั่วๆนะคะ คือใบนี้เนี่ย เอาไปโดมอนอีกฝั่งมาแบบถาวรได้เลยค่ะ คือยึดมาเลยนะคะ <laughs> มีกี่ไส้ก็ถอดๆไปแล้วก็ยึดมอนอีกฝั่งได้เลยค่ะ ใบนี้นะคะ เอเนียคราฟอาสตา พิกเซียนั่นแหละ ก็ใบนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งนะคะ เพราะว่าเขาช่วยกันเอฟเฟกต์การ์ดของอีกฝั่งที่ บนสนามกับหลุมของเราได้นั่นเองค่ะ นี่การ์ดบนสนามของเรากับหลุมของเราเนี่ยจะปลอดภัยถ้ามีการ์ดใบนี้มาคุ้มครองนะคะ โอเค ultra rare ของเรา เย้ ดีใจ ได้คิลเลอร์จูนเพราะตัวเองอยากได้ ตัวเองอยากได้ทีมนี้ ดีใจ ขอบคุณร้านบริการนะคะ ที่ส่งกล่องนี้มาให้พยมนะคะ ได้ของตามที่พยมคาดหวังจริงๆค่ะ อันนี้แบบบอกนะคะว่าเปิดของร้านบริการนะคะ ไม่มีผิดหวังค่ะ เพราะว่าคุณจะได้ของตามที่คุณอยากได้ค่ะ ดีใจอ่ะ ได้คิลเลอร์จูนอ่ะ โอเคค่ะ การ์ดใบนี้นะคะ ฟอยล์ใบสุดท้ายของเราค่ะ คิลเลอร์จูน Red Shield นั่นเองค่ะ นี่บอกเลยว่าฟอยล์ใบสุดท้ายของเราก็ต้องปิดตัวกันอย่างเท่ๆนั่นเองค่ะ ก็ ใบนี้เนี่ยสามารถเลือก negate การ์ดหงายหน้าบนสนามได้1ใบจนจบ turn เลยนะคะ แล้วก็ เพียงเข้าใจว่าเอฟเฟกต์นี้เองในการ negate อ่ะ มันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถใช้ใน turn ของฝั่งตรงข้ามได้เช่นกันเนาะ นั่นแหละใบนี้เก่งมากๆเลย แล้วก็เท่มากด้วยนี่ อวดการ์ดอวดการ์ด <laughs> สวยอ่ะ เท่อ่ะ น่ารักอ่ะ ชอบอ่ะ <laughs> อันนี้น่าจะหมดแล้วป่ะ มันน่าจะซ้ำๆก็หมดแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราฟอยหมดแล้ว โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดที่พยมเปิดได้ในกล่องนี้นั่นเองค่ะ บอกเลยค่ะว่าแต่ละทีมเนี่ยมีเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็แต่ละทีมเนี่ยมีความเก่งที่เฉพาะตัวกันเลยเนาะ คือแบบดีทั้ง3ทีมเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะมีเจ้ากล่อง Deck Build Pack Phantom Revengers เหมือนที่พยมมีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อเจ้ากล่องนี้ได้ผ่านร้าน Modern Card เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเก่าหรือการ์ดใหม่เซตการ์ดด้านในของ Yu-Gi-Oh! หรือว่าจะหาเพื่อนเล่นการ์ด Yu-Gi-Oh! กันนะคะ ที่ร้าน Modern Card มีครบจบทุกอย่างเลยค่ะ โดยร้าน Modern Card เนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่สะพานเหล็กตึกออยวันชั้น 4 นั่นเองค่ะ หรือว่าท่านเพื่อนไม่สะดวกที่จะไปที่ร้านนะคะ ทางร้านเองก็มีบริการส่งสินค้าทางไปรษณีย์เช่นกันค่ะ โดยพยมนะคะ ก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อร้านไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ พยมก็ต้องขอขอบคุณร้าน Modern Card และก็บริษัทคิดแอนคิดมากๆเลยจริงๆค่ะ สำหรับการส่งเจ้ากล่องนี้ไปพยมรีวิวถึงที่บ้านเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะพยมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไปมากกว่านี้นะคะพยมก็ต้องขออนุญาตตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการ duel นะคะ